ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้นะครับสิมาพาพามาเบิ่ง เครื่องมือ SATA นะครับ ครับ นะครับ อ้าวหลุด นะครับ จัดเรียงแป๊บนึงนะครับ นะครับ เครื่องมือ SATA นะครับ สั่งมาจาก Facebook นะครับ มีแต่เบอร์แปดมาครับ แปดสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ครับ และสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า อ่าสภาพประแจปากตายนะครับ อวบครับ อวบใน อาจจะแข็งแรงอยู่ นี่เบอร์สิบเอ็ดนะครับ เบอร์สิบเก้าครับ ใหญ่นะครับหนาบ่บางนะครับ หนาเลย แต่ว่ายี่ห้อคือบ่ได้เขียนว่า SATA นั่นเนาะ เขียนว่าหยังบ่ครับอ่านบ่ออก ครับประแจนะครับอันนี้มีชุดประแจ แหวนคางปากตายนะครับ แล้วก็มี นะครับ ใส่กับบล็อกหน่อยนะครับเป็นพวก ดอกจันนะครับ หกเหลี่ยมนะครับไขควงแฉกแบนนะครับ นี่ครับอันนี้เป็นใส่กับซุ้มหกเหลี่ยมนะครับของอันชุดบล็อกตัวใหญ่นะครับนี่นะครับตัวนี้จะใช้ครับ ชุดบล็อกตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ของเป็น ตัวใหญ่นะครับของตัวใหญ่ตัวนี้ จะเป็นพวก น้อยจะใส่กับชุดบล็อกตัวนี้นะครับ ครับ ใส่อย่างนี้นะครับหรือใส่ ใส่กับไขควงหน่อยอย่างนี้ก็ได้นะครับ นี่ครับใส่ให้เบิ่ง <laughs> นี่นะครับ ไขควงนะครับ แล้วก็ เป็นพวกนะครับเป็นหกเหลี่ยมเบอร์ใหญ่สุดก็สิบสี่นะครับ งานก็ โอเคนะครับสวยแต่ว่าบ่รู้ว่าจะแข็งแรงดีบ่ถ้าได้ลองใส่เถอะ อาจจะมีชุดบล็อก บล็อกนะครับอาจจะมีแต่เบอร์แปดบล็อกใหญ่นะครับมีเบอร์แปดไหลมาฮอดเบอร์ ยี่สิบสี่นะครับ ชุดบล็อกหน่อยนะครับบล็อกหน่อยมีแต่เบอร์เจ็ดไปนะครับ เบอร์เจ็ด เบอร์แปดเบอร์เก้าฮอดเบอร์สิบสามนะครับ ใส่กับบล็อกหน่อย จะมี ตัวคอนนะครับคอนบล็อกใหญ่ตัวหนึ่งนะครับ คอนบล็อกหน่อยก็มีนะครับ มีอุปกรณ์ต่อต่างๆนะครับด้ามต่อ เป็นด้ามต่อยาวนะครับ ต่อกลางๆนะครับ ยังมีบล็อกหัวเทียนมากนะครับเบอร์สิบหกมาให้นำ บล็อกหัวเทียนนะครับ อันนี้ก็เป็นบล็อก อาจจะบล็อกหัวเทียนเพื่อกันนะครับ เบอร์ยี่สิบเอ็ดหรือบล็อกล้อนะครับตัวนี้ เบอร์ไง โอเคนะครับในราคา พันพันสอง ห้าสิบบาทนะครับ ก็ก็คุ้มอยู่ครับ ได้ใส่งานหลายๆอย่างดี นะครับเอามาซ่อม นะครับเรือเครื่อง สองตัว คือบริซ่อมให้เบิ่งแล้วครับ มารีวิวบล็อกซิ โอเคครับ ถ้าสนใจก็สั่งซื้อมาได้ครับ ต้องสั่งต้องสั่งมาได้เบิ่งต้องสั่งมาใส่เบิ่งนะครับ <laughs> ชิ้นงานก็สวยโอเคครับ ขอจบนี่นะครับ อยากได้เดี๋ยว ทิ้งลิงก์มาให้ครับ ขอบคุณครับ